Vamos que no vamos, party. Lips for loving, eyes so brown, Latina lady, come to London town. Cubano Reef is moving, hips all round. You see.
จังหวะที่สองจังหวะ Cha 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 จังหวะ Cha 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 เป็นจังหวะที่สนุกสนาน มีความนิยมเต้นกันมากในหมู่วัยรุ่น การนับจังหวะตามเท้าและการก้าวตามดนตรีจังหวะเพลง Cha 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 นี้นับได้หลายอย่าง ในสื่อนี้เราจะนับเป็น two three four and one จังหวะ Cha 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 นะคะ เราจะเริ่มจากจังหวะ Cha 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 นี้ก็เช่นกัน ผู้ชายเริ่มต้นด้วยเท้าซ้าย ผู้หญิงก็จะเริ่มต้นด้วยการถอยเท้าขวานะคะ ทีนี้ในจังหวะ Cha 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 นี้เราจะนับให้นักเรียนเห็นก่อนว่ามันเป็นสิบจังหวะโดยการนับเป็นภาษาไทย แต่พอเราเริ่มที่จะเรียนแล้วเราจะเต้นจริงๆเราจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะนะคะเราจะนับเป็นภาษาไทยให้เห็นชัดก่อนนะคะว่าเท้าที่หนึ่งเท้าที่สองเท้าที่สามอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะนักเรียนพร้อมค่ะนะคะเท้าที่หนึ่งผู้ชายก้าวเท้าซ้ายไปผู้หญิงถอยขวาค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะอันนี้คือการนับหนึ่งสองคือถ่ายน้ำหนักมาค่ะถ่ายน้ำหนักมาสองนะคะคือถ่ายน้ำหนักผู้ผู้ชายมาอยู่น้ำหนักอยู่เท้าขวาเท้าขวานะผู้หญิงน้ำหนักจะอยู่เท้าซ้ายนะคะสองนะคะในจังหวะที่สามคือแยกเท้าออกไปค่ะสามนะคะถ่ายน้ำหนักสามออกไปอยู่ผู้ชายอยู่น้ำหนักอยู่ซ้ายผู้หญิงอยู่ที่ขวานะคะสี่คือเท้าไปชิดกันค่ะเท้าไปชิดนะคะแล้วก็ห้าแยกเท้าออกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะห้านี่คืออนับหนึ่งสองสามสี่ห้านะหกนะคะให้ผู้ชายถอยผู้หญิงก้าวข้างหน้าหกนะน้ำหนักไปอยู่ที่เท้าถอยของผู้ชายนะเจ็ดนะคะเจ็ดถ่ายน้ำหนักมาค่ะเจ็ดนะคะแปดแยกเท้าออกมาค่ะแปดนะคะน้ำหนักมาอยู่ที่เท้าขวาของผู้ชายผู้หญิงก็อยู่เท้าซ้ายนะคะเก้าถ้าเท้ามาชิดค่ะเก้าสิบแยกเท้าออกมาค่ะนะก็คือเก้าชิดเก้าเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือจบของจังหวะของ Cha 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 เบสิกนะคะทำใหม่อีกครั้งค่ะทำอีกครั้งนะคะทำอีกครั้งหนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าค่ะสองแถมหนักกลับมาค่ะสองแถมน้ำหนักกลับมาสามสี่ชิดเท้าไปค่ะสี่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อการต่อเนื่องนะคะ นักเรียนเริ่ม อยู่ในท่า เบสิกนะคะ อยู่ในท่าเตรียมพร้อมนะคะ เราจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะ ซึ่งเราจะถ่าย หรือว่าเราจะเรียน เวลาเราเรียนเราจะนับเป็นภาษาอังกฤษเพื่อความที่ จังหวะจะได้กระชับนะคะ เพราะมันเป็นจังหวะที่เร็วนะคะอ่ะ พร้อม เริ่ม two three four and one two three four and one ค่ะ อันนี้คือ basic movement ของ Cha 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 นะคะ ต่อไปเป็น figure underarm turn นะคะ ผู้หญิงจะก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเพื่อหมุนตัวเองนะคะ หมุนตัวเอง ผู้ชายก็ถอยเท้าขวาไปข้างหลังนะคะ พร้อมค่ะ นะช้าๆนะคะ ช้าๆ อ่ะ two นะคะ เห็นไหมคะ ก้าวเท้า ซ้ายไปข้างหน้านะคะ เพราะ underarm นี้ผู้หญิงจะหมุนตัวนะคะ three นะ หมุนตัวมา three ถ่ายน้ำหนักมาเป็นเท้าขวา เหมือนเดิม นะคะ four นะคะ แยกเท้ามาคู่กัน four นะคะ and คือเท้ามาชิดก็คือห้านั่นเอง one นะ แยกเท้าออกมานะคะ อันนี้คือ underarm อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เรา อาจจะช้าๆค่ะ two three four and one นะคะ อันนี้คือ underarm ทำต่อเนื่องค่ะ ทำต่อเนื่องนะคะ ทำต่อเนื่อง เริ่มค่ะ two three four and one ต่อไปเป็น figure นิวยอร์กนะคะ figure นิวยอร์กก็เช่นกัน เราก็จะเริ่มผู้ชายนับหนึ่ง โดยเท้าซ้าย ผู้หญิงนับหนึ่งถอยเท้าขวาเช่นกันนะคะ ห้องเรียนพร้อมค่ะ นะคะ หนึ่ง หนึ่งนะคะ ผู้ชายก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาข้างหน้า ผู้หญิงก็ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า นี่คือเป็นนิวยอร์กลักษณะของนิวยอร์กนะหนึ่ง สอง ถ่ายน้ำหนักไป สอง สาม หันหน้าคู่กันนะคะ สี่เท้าชิด ห้าแยกเท้านะคะ หนึ่ง ก้าวไปข้างหน้านะคะ สอง น้ำหนักลงมา สาม หันหน้าคู่กัน สี่ชิด ห้าแยกออกมาค่ะ ทีนี้ ครูจะนับในภาษาอังกฤษนะคะ เป็น two ช้าๆนะคะ three four and ชิดนะคะ one นะคะแยกเท้าไปนะคะ two three น้ำหนักมา four and one นะคะ and ก็คือชิดนะคะ one คือแยกออกมาทำต่อเนื่อง two three four and one two three four and one นะนี่คือจบใน figure New York ต่อไป figure spot turn นะคะ spot turn ก็เป็น figure ที่เอาไว้ต่อใน figure อื่นๆไว้ต่อเนื่องนะคะเป็นการเชื่อมนะคะ นักเรียน เริ่มนับหนึ่งนะคะหนึ่งก้าวเท้าออกมาค่ะหนึ่งนะคะนี่คือ อ ทำ spot turn ด้านซ้ายของผู้ชายนะคะหนึ่งนะคะ สองหมุนตัวค่ะสองหมุนตัวสามก้าวเท้าคู่กัน สามสี่เท้าชิดห้าแยกเท้าออกมานะคะ อีกครั้งหันกลับไปด้านนี้นะคะหนึ่งสองกำลังหันสามสี่ห้า ครูจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ two three หมุน four and one ช้าช้าช้าๆ two three four and one นี้ทำให้เข้าให้กับ เข้ากับจังหวะเพลงนะ two three four and one two three four and one อันนี้จบ figure spot turn นะคะ ต่อไป hand to hand นะคะ figure hand to hand นี้ก็ เริ่มต้นก็จะผู้ชายก็ถอยก้าวเท้าซ้ายผู้หญิงถอยเท้าขวาเช่นกันนะคะนับหนึ่งนักเรียนพร้อมค่ะ นะคะครูจะพูดเป็นภาษาไทยก่อนนะคะหนึ่งก้าวเท้าหนึ่งหันหลังมาเลยนะคะหนึ่งนะคะ สอง ย่ำน้ำหนักถอยอไปข้างหน้านะคะสามแยกเท้าคู่หันหน้าคู่กันสี่เท้าชิด นะห้าแยกออกไปนะคะอันนี้ก็คือ เป็นนับภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องนะต่อเนื่องหนึ่ง สองน้ำหนักขึ้นมาสามสี่ห้า นะคะเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้มันจังหวะมันกระชับนะคะแล้วก็นับให้ตรงจังหวะด้วยเป็น two three four and one ช้าๆนะคะ two ช้าๆ three four and one ต่อไปเราทำให้ตรงกับจังหวะนะคะเป็น two three four and one two three four and one นี่คือ figure hand to hand นะคะ ใน figure shoulder to shoulder นะคะ นักเรียนพร้อม พร้อมนะคะ ก็เริ่มจากผู้ชายก้าวเท้า ซ้ายผู้หญิงถอยขวาเช่นกันนะคะช้าๆ two นะ two ก็คือหนึ่งนะคะ two three นะย่ำน้ำหนักถอยไปนะคะ four and เท้าชิดค่ะ and one แยกเท้านะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองนะคะ กลับมาค่ะ two นะคะสลับนี่คือ สลับเฉียง เฉียงลำตัวนะคะ three four แยกเท้าค่ะ four and ชิดนะคะ one นะคะ นะก็คือ หนึ่งน้องทำหนึ่งหมายค่ะหนึ่งเหมือนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะถ้าเราจะนับเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น two three four and one two three four and one นี่คือจบของ shoulder to shoulder นะคะ ต่อไปเป็น figure fan นะคะ เราจะทำแฟนโดยการ ทำ basic ครึ่งหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยแฟนนะคะ อลองทำดูนะคะเราจะนับเป็นภาษาไทยก่อนนะคะเป็นตัวเลขไทยก่อนอ่ะนักเรียนพร้อมค่ะ เราจะถอยผู้หญิงก็ถอยขวาผู้ชายก็ก้าวเท้าซ้ายนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผู้หญิงเดินข้างหน้านะเจ็ด แปดกับหลังหัน เก้า สิบ นะคะก็คือเก้าชิดเก้า เก้าแล้วก็สิบนะคะ จังหวะที่นับเอาอีกครั้งค่ะ จะนับเป็นภาษาไทยอีกครั้งนะคะเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะเห็นว่า figure ของผู้ชายก็คือทำ basic อยู่กับที่นั่นเองนะคะมีแต่ผู้หญิงที่เดินออกไปเป็นรูปพัดแยกออกมาเป็นรูปพัดนะคะ อีกครั้งหนึ่งให้ทำครูจะนับเป็น ภาษาอังกฤษนะเพื่อให้ พร้อมกับจังหวะเพลงแต่จะจะนับช้าๆก่อนนะคะจะได้รู้ว่า <coughs> จังหวะที่หนึ่งกับจังหวะของ two นั้นคือจังหวะอะไรนะคะ two two คือหนึ่งนะคะ three four and one two three four and one นะคะทีนี้เราทำต่อเนื่องในจังหวะที่ คุณจะนับเป็นภาษาอังกฤษนะคะให้พร้อมกับจังหวะเพลงนะคะคือหมายว่าให้เท่ากับจังหวะเพลงนะคะเป็นเริ่ม two three four and one two three four and one นะคะนี่คือจบของ figure fan นะคะ ต่อไปเป็น figure hockey stick นะคะเราจะทำต่อเนื่องมาจากแฟนนะคะแฟนเราจะยืนในจังหวะแฟนก่อนนะคะ ทำช้าๆครูจะนับเป็นภาษาตัวเลขไทยก่อนนะคะหนึ่งอ่าหนึ่งลากเท้าไปหนึ่งอ่านะคะหนึ่งนะคะผู้ชายก้าวเท้ามาหนึ่ง สอง นะคะก้าวเท้าผู้ผู้ชายเนี่ยน้ำหนักถอยไปข้างหลังผู้หญิงเดินก้าวมาข้างหน้านะคะสาม นะคะสามผู้ชาย อ่ากระชะอ่าชิดเท้าไว้ใช่ไหมคะ สี่ ชิดเท้านะคะห้าก้าวเท้าออกมานี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ตรงนี้นะคะหกนะคะหกก้าวเท้ามาเพื่อจะเตรียมตัวหมุนผู้ชายจะอยู่เบสิกเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดนะคะหมุนแล้วนะคะเจ็ดนะคะแปดถอยมาค่ะผู้ชายถอยกลับตามด้วยนะก้าวเท้าตามด้วยนะคะ เก้า ชิดนะคะสิบนะคะอันนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะอีกครั้งหนึ่งเพื่อครูจะนับเป็นต่อเนื่องให้เห็นชัดๆนะว่าตรงไหนชิดตรงไหนนับจังหวะตรงไหนชิดนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะจังหวะที่เก้าจะต้องชิดแล้วก็ถอยด้วยสิบนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่ง ครูครูจะนับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะนับเป็นตัวเลขภาษาอังกฤษนะคะ two three four and one two three four and one นะคะ and ก็คือ ชิดเท้านะคะก็นับเป็นเก้า สิบนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ครูจะนับเลยนะคะเป็นต่อเนื่องเลยนะ เท่ากับจังหวะเพลงเริ่ม two three four and one two three four and one นะนี่คือจบ figure hockey stick นะคะแล้วเราก็จะไปรวม หรือแยกเป็น figure figure ใน ช็อตต่อไปนะคะเป็น figure ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และรวมนะคะการเต้นนะคะ
จังหวะที่สองจังหวะ Cha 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 figure ที่หนึ่ง Basic Movement พร้อม two three four and one two three four and one เข้าคู่ค่ะ Basic Movement พร้อม two three four and one two three four and one Cha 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 figure ที่สอง Underarm Turn พร้อม two three four and one อีกครั้งค่ะ Underarm Turn พร้อม two three four and one Cha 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 figure ที่สาม นิวยอร์ก พร้อม two three four and one two three four and one อีกครั้งค่ะ นิวยอร์กพร้อม two three four and one two three four and one Cha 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 figure ที่สี่ Spot turn พร้อม two three four and one two three four and one อีกครั้งหนึ่งค่ะ Spot turn พร้อม two three four and one two three four and one Cha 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 figure ที่ห้า hand to hand พร้อม two three four and one two three four and one อีกครั้งค่ะ Hand to hand พร้อม two three four and one two three four and one Cha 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 figure ที่หก Shoulder to shoulder พร้อม two three four and one two three four and one อีกครั้งค่ะ Shoulder to shoulder พร้อม two three four and one two three four and one Cha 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 figure ที่เจ็ด แฟน พร้อม two three four and one อีกครั้งค่ะ แฟน พร้อม two three four and one Cha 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 figure ที่แปด Hockey stick พร้อม two three four and one two three four and one อีกครั้งค่ะ Hockey stick พร้อม two three four and one two three four and one Cha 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 รวม figure เต้นต่อเนื่อง พร้อม Spot turn New York Spot turn Hand to hand Shoulder to shoulder Fan Hockey stick จังหวะ Cha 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 นำ figure มารวมกันเต้นพร้อมกับเสียงเพลง พร้อม
Vamos que no vamos, party. Lips for loving, eyes so brown, Latina lady, come to London town. Cubano rivers moving, hips all round. You see the body swinging to the sound. Latina fever burning all around. Cha cha cha. See how she moves. Cha cha cha. Cha cha cha.